สวัสดีครับ พี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับ ก็มาดูกันว่าราคาตอนนี้ยืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ขึ้นมาแล้วเนี่ย จะขึ้นต่อได้ไหม แบบนี้จะไปถึงแนวต้านถัดไปบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บวกหรือเปล่า หรือว่าแถวเนี้ยจะมาสุดทางแล้ว มาดูปัจจัยพื้นฐานกันนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าช่วงบ่ายนี้ราคาน่าจะเกิดการผันผวนนะเพราะเช้านี้สมาคมค้าทองปรับราคาทองขึ้นมา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทตั้งแต่ช่วง เก้าโมงครึ่งแล้วนะครับ มาดูกันนะ คืนนี้มีการประกาศตัวเลขตอนช่วงเวลาทุ่มครึ่งนะครับ ก็เป็นในส่วนของ Core พี พี ไอ นะครับ ในตัวเลขเกี่ยวกับราคาผู้ผลิตพวกนี้นะครับ ก็คาดการเท่าเดิมกับตัวเลข ตัวเลขเดิมกับตัวเลขคาดการเขาคาดการเท่ากันตามภาพเลยนะครับ ก็จาก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็คาดการ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวเลขเดิม ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ พี พี ไอ เนี่ยก็คาดการ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้อย่างเงี้ย คือเขาไม่ได้บอกว่ามันน่าจะบวกหรือลบ ไม่บอกก็ไม่เป็นไร ก็มาดูกันคืนนี้นะครับ แล้วก็มีช่วง สามทุ่มนะครับ Final Final Wholesale นะครับ Inventory นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เหมือนกัน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อคืนกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับ มีการขายทองออกมา สองจุดหกสอง ตันนะ ขายระดับ จริงๆจะว่าเยอะก็ไม่เยอะ แต่ทุกครั้งที่ขึ้นเขาขายตลอดเนี่ย อันนี้มันมีนัยยะนะครับ ถือครองที่ระดับ หนึ่งพันยี่สิบหกจุดศูนย์เจ็ด ตันนะครับ เมษาเนี่ยพูดง่ายๆขายมาแล้วกว่า สิบเอ็ดจุดสี่สาม ตันนะครับ สำหรับเดือนเมษานี้นะ ตั้งแต่มกราคมกุมภามีนาจนถึงเดือนนี้ด้วยเนี่ย ขายไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ตันนะครับผม คราวนี้มาดูเมื่อคืน เมื่อคืนมีการประกาศตัวเลขนะครับ เศรษฐกิจสำคัญเนี่ย ตอนช่วงทุ่มครึ่งตัวเดียว นั่นคือในเรื่องของ unemployment claim นะครับ หรือผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะ ตัวเลขเดิมเนี่ยมีคนมาขอใช้สิทธิ์อยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน รายนะครับ แล้วก็คาดการณ์ว่าจะมาขอใช้สิทธิ์ลดลงคนตกงานน่ะนะครับ เหลือ หกแสนแปดหมื่นสองพัน รายเนี่ย จะออกมาจริงเนี่ย ระดับ เจ็ดแสนสี่หมื่นสี่พัน รายมากกว่าตัวเลขคาดการณ์และมากกว่าตัวเลขเดิมด้วย แบบนี้บวกต่อทองนะครับ เมื่อคืนทองปรับตัวขึ้นเลย ครั้นมาว่าถึงข่าวที่มีปัจจัย ผมจะสรุปให้พี่ๆฟังแบบสั้นๆนิดนึงนะครับ ก็เล่าในเรื่องของทั้ง ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็ตัวแชร์แมนนะครับ คุณเจอโรมพาวเวลเนี่ย เขาก็จะมีพูดในเรื่องของเขาจะเข้าซื้อพันธบัตรต่อเนื่อง อย่างเงี้ยส่งผลบวกต่อทองนะ เพราะว่าแต่สิ่งที่เขาพูดเพิ่มขึ้นมาด้วยคือเขาจะผลักดันในด้านเศรษฐกิจเนี่ยให้ฟื้นตัวแค่เข้าซื้อพันธบัตรเนี่ยถือว่าส่งผลบวกต่อทองแล้วนะครับ ราคาทองถึงได้ปรับตัวขึ้นแบบเมื่อคืนนะ ในอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องเมื่อคืนเขาออกมาพูด เอ่อ ร่วมกันกับ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับ ว่าตอนนี้เศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ก็โดยภาพรวมแล้วเขาก็เห็นว่าเศรษฐกิจเนี่ยยังไม่ค่อยมั่นคง แต่ว่าเขาไม่ได้พูดว่าเศรษฐกิจไม่ดีหรือแย่นะ เฟดไม่มีทางพูดเรื่องพวกนี้เด็ดขาด แต่มีประเด็นสำคัญอีก สอง ประเด็นนะครับ ในเรื่องของ จีนกับสหรัฐนะครับ ก็เป็นในเรื่องของความขัดแย้งมากกว่า เพราะว่าสหรัฐเนี่ยเขาได้ออกเหมือนเขาเรียกอะไรอะ แบ็คลิสต์อะ บริษัทของจีนเนี่ยเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ยเจ็ดแห่งนะครับ โอ้โห แบบนี้นี่ถือว่าไม่ดีนะ ค่อนข้างจะส่งผลบวกต่อทองนะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องเกมการเมืองนะครับ จบได้ด้วยการเมืองนะ ผมบอกก่อนนะ ถ้าขึ้นด้วยข่าวไหนนะ เมื่อไหร่ข่าวนั้นเคลียร์ปุ๊บนะมันลงจากข่าวนั้นเลยนะครับ มันไม่ได้มีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเด้มันมีในเรื่องของกรรมาธิการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ย ประจำวุฒิสภาเนี่ยของสหรัฐนะครับ เขาได้มีกำหนดนะ โอ้โห เป็นงานเป็นการเลยนะครับ วาระการประชุมในวันที่ สิบสี่ เมษายนช่วงสงกรานต์บ้านเรานะครับ เพื่อพิจารณาร่างกฎหมายนะ นะครับ ต่อต้านการขยายอิทธิพลของจีนเนี่ยโดยเฉพาะเลยนะครับ จบแล้วเรื่องข่าวมีเท่านี้ คราวนี้มาดูเรื่องปัจจัยพื้นฐานนะครับ นิดหนึ่งนะครับ ปัจจัยพื้นฐาน อ่า ปึ๊บ นี่เจอละ ในเรื่องของ Dollar Index ตัวนี้นะครับ วิธีการวัดสำหรับคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับพี่ เราใช้ความสูงชุดนี้เราเรียกว่า Fibonacci แบบ Retest นะครับ อยากรู้ว่าลงเท่าไหร่นะครับ ชุดนี้วาดศูนย์ตรงนี้ใช่ไหมฟึบเขาขึ้นมาเขา test เนี่ยระดับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ เก้าสิบสามจุดสี่สี่ พอชนปุ๊บเนี่ยมันต้องมีการพัก แต่เขาพักเนี่ยเขา test รับสำคัญเห็นไหม test แล้วเด้ง หล่นลงมาแบบนี้เรียกว่าดอลลาร์อ่อนค่า ปรับตัวขึ้นเรียกว่าดอลลาร์แข็งค่า ดอลลาร์แข็งค่าทองไม่ชอบ แต่ถ้าปรับตัวลงมาเนี่ยหลุดทุกรับเนี่ยหลุดรับแรกหลุดรับสอง ตอนนี้ test รับระดับเส้นที่พี่เห็นเส้นนี้คือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันลองไปปรับใช้กันดูนะครับ พอเขา test เส้นเนี้ยแล้วเขาเริ่มมีการเด้ง ปรับตัวลงมาแบบนี้เรียกว่าดอลลาร์อ่อนค่า ดอลอ่อนค่าส่งผลบวกต่อ spot ทองนะครับ วันนี้ก็จะมาเจาะว่าตัวไหนที่มีผลกระทบ ขออนุญาตพูดวันนี้แบบเร็วๆนิดนึงแล้วกันนะครับพี่ พอเขา test แนวรับเนี่ยเขาเริ่มมีการปรับตัวขึ้นแบบเนี้ย ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะการปรับตัวขึ้นเนี่ย มันส่งผลลบต่อ spot ทองโดยตรงนะครับ และยิ่งแบบ indicator แบบต่ำๆแบบนี้ด้วย ยังไงก็ระวังไว้นิดนึง เพราะว่าขึ้นได้หรือไม่ได้เนี่ย มันก็อยู่แค่ตรงเนี้ยครับ หลุดหรือเปล่า ถ้าหลุดก็บวกทอง แต่ถ้าไม่หลุดเด้งกลับเนี่ย ให้ระวังเอาไว้เลยนะครับ ส่งผลลบนะครับ เสร็จแล้วคราวนี้มาดูในเรื่องของค่าเงินบาท ค่าเงินบาทเช้านี้อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสี่สาม เทส สี่ห้า แล้วมีการพักตัวได้นิดหน่อย แต่ถ้าหากว่าตราบใดไม่หลุด สามสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ ยังให้น้ำหนักบาทอ่อนค่า บาทอ่อนค่าจะส่งผลบวกต่อราคาทองคำแท่งและทองฟิวเจอร์ครับ ให้แนวรับลึกๆเลยเนี่ยในกรอบเนี้ย สามสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า แต่ไม่น่าถึงหรอกครับ อย่างเก่งก็ ยี่สิบ ถ้าไม่หลุดนะ เผลอๆ สามสิบเอ็ดจุดสี่ห้า อาจจะมีโอกาสฝ่าขึ้นไปด้านบนด้วย ถ้าฝ่าขึ้นไปเนี่ยส่งผลบวกต่อราคาทองนะครับ ในบ้านเรานะครับ ก็ indicator สูงไปหน่อย แต่ว่าไม่มีสัญญาณในการแบบตัดลงมาเลยนะเนี่ย ยังไงระวังนิดนึงนะครับ ในส่วนนี้ คราวนี้มาดูในส่วนของทองคำแท่งนะครับ ทองคำแท่งในภาพนี้ทำการวัดแบบ Fibonacci แบบ retest นะครับ เขาเบรกต้านสำคัญไปแล้วเนี่ย สองหมื่นหกพันสี่สิบ เนี่ย ก็จากต้านสำคัญก็จะกลายเป็นแนวรับทันทีนะครับ ฉะนั้นให้แนวต้านไว้ก่อน สองหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบ ไม่น่าถึงนะ เมื่อคืนขึ้นไป สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บวกๆอ่ะนิดหน่อย เราพักเลยนะครับ เช้ามาตอนนี้ก็อยู่ สองหมื่นหกพันแปดสิบ ก็ต้องดูนะ ถ้าหลุดต่ำกว่า สองหมื่นหกพันสี่สิบ ส่วนตัวให้น้ำหนักในการปรับลง ก็ขึ้นมาสูงใกล้แล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเนี่ย เนี่ยเป็นต้านสำคัญนะ ถ้าขึ้นฝาไม่ได้อะ ก็ไม่ควรจะพักตัวลงจากที่สูงๆแบบนี้ ไม่งั้นเวลาลงมันค่อนข้างจะแรงนะครับ มีแนวต้านถัดไป สองหมื่นหกพันห้าร้อย นี่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ โซนนี้ แต่โซนเนี้ยข้างบนเนี้ยคือโซน false break ทั้งหมดนะครับ ชุดเนี้ย ถ้าขึ้นมายิ่งขึ้นมาสูงให้ระวังการพักแรงไว้เลยนะ แต่จริงๆนะส่วนตัวเนี่ย คือ สองหมื่นหกพัน กว่าเนี่ย ผมว่ามันขึ้นมาเกินคาดแล้วนะ จริงๆนะ ฉะนั้นถ้าหากจะพักลงจากโซน โซนแถวเนี้ยมันก็เป็นไปได้นะ พี่ผมบอกก่อน มีแนวต้านสูงๆเลย สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบ แถวนี้ ตรงนี้ถือว่าสำคัญมาก ยังไงก็ให้ระวังตั้งแต่นี้นะครับ เอามาว่ากันที่แนวรับ สองหมื่นหกพันสี่สิบ เป็นรับแรกตรงนี้ ถ้าหลุดแนวรับถัดไป สองหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ ส่วนตัวนะก็ให้ความสำคัญกับแนวรับนี้มากกว่า ถ้าหลุดน่าจะลึกแถวแถวนี้นะครับ แนวรับถัดไป สองหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบ ครับแถวนี้ครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยพอหลุดแล้วเนี่ยพี่ดูดิ ลึกเลย เนี่ยโซนเนี้ยน่ากลัวในตรงนี้แล้วนะ สัญญาณเริ่มมาเมื่อไหร่ที่หลุดตั้งแต่ตรงนี้ สองหมื่นหกพันสี่สิบ นะครับ มันสูงไปไงเนี่ย แล้วในภาพเนี่ย มันเหมือนมีการตัดลงด้วยนะ ยังไงระวังนิดนึงนะครับพี่ แต่ตอนเนี้ยมันยังเคลื่อนที่อยู่สูงๆอยู่ ต้องไปรอดูช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นน่ะ ยังไงระวังนิดนึงครับ กลับมาดูในส่วนของกลุ่มร้านทองนะครับ ร้านจิวเวลรี่เนี่ย พี่ๆที่ลงทุนทอง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือ โฟร์ไนน์ นะครับ ให้ความสำคัญกับแนวต้าน สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้า บาทแถวนี้ เมื่อคืนไม่ถึงนะครับ เมื่อคืนถึงประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย นิดหน่อย นะครับ เมื่อคืนนี้ เราก็ไม่เจอแล้ว แต่ถ้าฝ่าได้ โซนเนี้ยมันเป็นที่สูงไง ถ้าฝ่าได้ก็ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ บาทแถวนี้ครับ นี่นี่แถวแถวแถวสูงถัดมานี่ก็สำคัญนะ นะครับ แต่สำคัญตั้งแต่แถวนี้แหละ มันไม่เจอไงเมื่อคืนนะ ต้านถัดไป สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ บาทบนนี้ครับ แต่ถ้าหลุดเนี่ย อันเนี้ยต้องคิดละ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ก็ขึ้นไป test เจอ สองหมื่นเจ็ดพัน ไปแล้วไง ฉะนั้นจะเจอแค่ครั้งเดียวหรือเจอสองครั้งเนี่ยตอบไม่ได้ แต่มันเคยเจอไปแล้ว แล้วถ้าเกิดไม่เจออีกมันเป็นไปได้เช่นกัน อยู่ที่ค่าเงินบาทนะครับ เพราะ spot เขาก็อยู่ที่สูงนี่ยังไงพี่ต้องระวังนิดนึงอะโดยเฉพาะชุดเนี้ยเนี่ยมันสูงแล้วนะ แนวรับถัดไป สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ครับ โซนนี้ครับ ส่วนตัวก็ให้น้ำหนักกับแนวรับนี้มากกว่า คือถ้าจะหลุดลึกไม่ลึกอยู่ที่ราคานี้ยังไงก็ลองโน้ตเอาไว้แล้วกันนะครับ ถ้าหลุดจะมีแนวรับถัดไปที่ สองหมื่นหกพันหกร้อยสิบสี่ บาท ตรงนี้ นี่นี่นี่แถวนี้แถวนี้นี่นี่แรงๆนะครับ ก็ มีเพียงเท่านี้สำหรับทองคำแท่งระวังนิดนึงแล้วกันครับ เขาอยู่ที่สูงนะ คราวนี้ก็มาดูในตลาด ที เอฟ อี เอ็กซ์ ตัวนี้คือซีรีส์ จี โอ เอ็ม นะครับ ทำวิธีการวัดแบบ Fibonacci แบบ Retest นะครับ โอ้มันขึ้นพอดีนะเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของความสูงชุดนี้ เมื่อวานนะเราวัดกันจากความสูงชุดก่อนหน้า ถ้าไม่ผ่านตรงนี้ โซนนี้คือโซน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำได้ใช่ไหมครับ ก็ลองไปย้อนคลิปดูนะครับพี่ ถ้าโซนแถวเนี้ยไม่ได้นี่คือแนวต้านนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด เนี่ย ให้ไว้ต้านแรกเลย ถ้าฝ่าได้ ถ้าวัดชุดนี้เป็น หนึ่งร้อย แทนข้างบน โซนขึ้นไปนี้จะเป็นโซน false break นะครับ false break คือการขึ้นที่ไม่สมบูรณ์พูดง่ายๆ ต้านถัดไปจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับ ให้ระวังตั้งแต่ต้านนี้เลยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ตอนนี้ก็โอ้นี่เที่ยงกว่าแล้วนะ ยังไงก็ตลาดใกล้ปิดแล้วไง ไปรอดูบ่ายก็ได้ครับผม แนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า นี่ตรงนี้ ถ้าหลุดนะ ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง จริงๆ ถ้าหลุดให้น้ำหนักลงแล้วนะ ให้ระวังด้วยนะครับ ก็ตามก็ได้มั้ง ถ้าหลุดนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหก ตามลำดับเนี่ย ก็ถ้าหลุดก็น่าจะกองกองแถวนี้แหละ แต่ส่วนตัวถ้าหลุดจากแถวนี้ ส่วนตัวนะครับพี่ ผมให้น้ำหนักลงลึก นะครับ เพราะมันสูงไปหน่อย เนี่ยมันเริ่ม มันเริ่มตัดกันลงนะเนี่ย แต่ตอนนี้มันยังไม่เท่าไหร่ ต้องไปรอดูบ่าย คราวนี้มาดูในตลาด Gold Future Series J นะครับ ชุดนี้วัด หนึ่งร้อย ข้างบน ศูนย์ข้างล่าง ครั้งภาพเนี้ยก็วัดจากจุดที่สูงที่สุดเลย ซึบ เขามีแนวต้านที่ระดับ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ หรือ สองหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบ ตอนนี้อยู่เท่าไหร่ สองหมื่นหกพันสองร้อย ไม่ถึงไง แต่เมื่อคืนน่ะเขาฟาดถึงไปแล้ว ผมบอกก่อนนะ โซนนี้มันต้านนะ ถ้าหากว่าฝ่าได้ เอาฝ่าได้ก่อน จะมีแนวต้านถัดไป สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบ บนนี้นะครับ บริเวณ Fibonacci แปดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ และ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ แต่ว่าเขาเทสแถวนี้แล้วเนี่ย ยังไงก็ระวังนิดนึงแล้วกันพี่ เพราะจริงๆอ่ะมันน่ากลัวตั้งแต่เบรก สองหมื่นหกพันเจ็ดสิบ แล้วนะ ผมบอกก่อนนะ ฉะนั้นถ้าหากว่าเขายืนไม่ได้เนี่ยแถวเนี้ยแล้วเขามีการปรับตัวลงนะ โอกาสที่จะหลุดลงมาแนวรับ สองหมื่นหกพันเจ็ดสิบ บาทสูงมาก ถ้าหลุดก็ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ตรงนี้ นี่นี่เห็นไหม พี่เห็นไหม เนี่ยเวลาที่หลุด test เนี้ย เขาแรงเลยนะ สองห้าแปดเจ็ดศูนย์ เนี่ยไม่ควรหลุดเลยนะครับ ถ้า test แล้วดูมันไม่ขึ้นนะ short ตามผมว่าน่าจะยังได้ตังค์นะเนี่ยจุดเนี้ย แนวรับถัดไปก็ สองหมื่นห้าพันหกร้อย นะครับ indicator เขาสูงนะ ก็ให้ระวังการพักตัวลงเท่านั้นเองครับ มันสูงไป ลงไม่ลงผมไม่รู้ ผมรู้แต่ว่ายังไงก็ต้องระวังเพราะมันสูงนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของ Gold Spot นะครับ ชุดนี้ทั้งชุดทว่าจากชุดข้างบนตรงนี้มันก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองเนี่ย ตรงนี้ก็เลยวัดเป็น หนึ่งร้อย นะครับ มาศูนย์ อยากรู้ขึ้นได้เท่าไหร่ เขาก็ขึ้นมากอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า อันนี้เป็นต้านเลยเนี่ย มันที่เดิมไง คือตลาดเขาไม่ให้เราเล่นง่ายมากหรอกครับพี่ ตกลงจะลงหรือจะขึ้น คำถามเนี่ยเยอะมากนะ ก็ยังไม่ได้ตอบพี่ๆเลยนะ มันสูงอ่ะ ถ้าเข้าแถวเนี้ย เออเนี่ย ไหนๆเล่าเลย คำถามแนวเนี้ยหาก็เยอะ แถว หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เนี่ยทำยังไงดี ก็สูงว่า สี่สิบ ขึ้นมาเนี่ย ก็แนะนำก็สะสมได้อยู่พี่ แต่สะสมตอนเริ่มมีสัญญาณขายดีกว่า จริงๆมันมีตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ แต่เขาไม่ลงพี่ เทส หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ตอนนี้อยู่เท่าไหร่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ก็เนี่ยโซนบนเนี้ย มาเช้านี้ก็วิ่งอยู่เนี่ย สามสี่ เหรียญเองบนเนี้ย ถ้าจะ action นะ ก็ได้ แต่ถ้าหลุดเนี่ย มันมีแนวรับอยู่เนี่ย ก็บอกแนวต้านก่อนดีกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ถ้าฝ่าได้นะ ก็จะมีแนวต้านถัดไป โอ้เลขสวย หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ย แต่ถ้าฝ่าตรงนี้ไม่ได้ มีแนวรับสำคัญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด หลุดไม่ได้ หลุดเขาเอาพี่เลยนะ รับถัดไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า ครับ และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง หลุดไม่หลุดไม่รู้ ตรงเนี้ยมันห่างกันไม่กี่เหรียญเอง เช้านี้เคลื่อนที่เนี่ยมัน มันจะบ่ายแล้วนะ ตอนเนี้ยยังเคลื่อนที่อยู่ สาม เหรียญ สี่ เหรียญทั้งเช้านะพี่ ตั้งแต่เปิดนะก็บอกก่อนนะ ผมตื่นมาดูในหกโมงเช้าแล้วครับ ตรงเนี้ย แต่ด้วยความที่เขาสูงอะ ยังไงให้ระวังการปรับตัวลงไว้ด้วย แต่ว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยเขาไม่ยืนยันการลงไง แต่ว่ามันเริ่มมีบ้างจากที่บนๆอย่างเงี้ย ยังไงก็ระวังเอาไว้หน่อย ถ้าจะสะสมขายถ้าเกิดพี่พี่เข้าไปแล้วเงี้ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า น้องก๊อฟพี่เข้าแล้ว cut ที่ไหนดี หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ cut ที่ไหนดี ผมแนะนำนะครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ จะผิดจะถูกแล้วแต่พอร์ตของพี่รับได้ความเสี่ยงเท่าไหร่ ถ้าส่วนตัวผมผม ถ้าผมเข้า short แล้วนะ ถ้าเบรกเกิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ต้องยอม ต้อง cut ออกเพื่อหาจังหวะเข้าใหม่ เพราะถ้าหากว่าเราทนต่อไปมันไม่ได้ มันเยอะเกินนะฮะ แต่ถ้าเข้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า อย่างเงี้ย แล้วมา cut ออก หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ผมว่ามันจำกัดเกินนะ มันแคบไปอ่ะ มันห้าเหรียญนะ ถ้าต้องการเข้าเข้า cut cut สี่ห้าเหรียญต้องดูว่าเราเล่นเท่าไหร่ กี่หลอต กี่ล้าน กี่สิบล้านนะครับ เออ ถ้าเล่นเยอะๆระดับนั้นอ่ะ ระดับเป็นพันบาท สองพันบาท สามพันบาททองเนี้ย หรือหนึ่งบาททองเนี้ย เออ สี่ห้าเหรียญอย่างเงี้ย เออ ต้องยอมจริง อันนี้ต้องแล้วแต่นะ แต่ถ้าถามผมส่วนตัว ผมดอดาวยังไงก็ต้องเป็นสิบเหรียญอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราวางเงินไว้ให้มันมากพอรับแรงเหวี่ยงในตลาดได้ ยังไงก็ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็ติดต่อมาตรงเนี้ยใน ไลน์ แล้วเราเจอกัน ขอบคุณครับ